สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันกับพี่น้ำเงินนำซับรถแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น เอ ที ห้าห้าสองศูนย์ ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด ห้าสิบสอง แรงม้า เครื่องยนต์เป็นดีเซล สี่ สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำนะคะ รถสภาพสวย สีสันสดใส เช็คเรียบร้อย พร้อมใช้งานมากๆ สำหรับ อิเซกิ เอ ที ห้าห้าสองศูนย์ Made in Japan สัญชาติญี่ปุ่นนะคะสำหรับตัวนี้นะ มาพร้อมกับชุดใบมีดดันดินหน้านะคะ ด้านหน้าใส่ชุดใบมีดดันดินหน้าคานล่างนะคะ ด้านหลังเราเกาะเป็นผานพวนใหม่ให้นะคะ เป็นผาน หกคูณยี่สิบสี่ ใหม่จาก แอล ซี เอส นะคะสำหรับตัวนี้นะ เรียกว่าหล่อๆพร้อมใช้กันเลยค่ะ ติดตั้งอุปกรณ์ให้สองชิ้นนะคะ แล้วก็ยังใส่ยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ ยางคู่หลังใหม่เบอร์ สิบสามจุดหกขีดยี่สิบแปด นะคะ ยางคู่หน้ายางใหม่เช่นกันค่ะ เบอร์ เก้าจุดศูนย์ขีดสิบหก นะสำหรับคันนี้นะคะ กับพี่น้ำเงินนำซับอิเซกิรุ่น เอ ที ห้าห้าสองศูนย์ นะคะ ตัวนี้สภาพสวยๆเลยค่ะ นี่เลยชมกันอย่างใกล้ๆนะคะ สีสันสวยสดใสนะคะ เช็คให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ นี่ค่ะ เรียกว่าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะสำหรับ อิเซกิ เอ ที ห้าห้าสองศูนย์ หน้าร้านเรามีสินค้าเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ สภาพสวยมากๆนะคะสำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวปิ่นพาดูชั่วโมงทำงานนะคะ คันนี้อยู่ที่ หกร้อยหกสิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ รถสวยทำงานน้อยนะคะ หกร้อยหกสิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น ระบบเกียร์นะคะ ตัวนี้เป็น แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังนะคะ นี่ค่ะ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังนะคะ ปรับเปลี่ยนเดินหน้าถอยหลังตู่ตรงคอพวงมาลัยนะคะ ขับขี่ง่ายคล่องตัวมากๆ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ เลี้ยวง่ายเบามือค่ะสำหรับตัวนี้นะสำหรับ อิเซกิ เอ ที ห้าห้าสองศูนย์ กระจกมองข้างมองหลังใส่ให้ใหม่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวดูบริเวณห้องโดยสารเนาะ นี่ค่ะ เบาะนั่งนุ่มๆไม่มีขาดนะคะ หลังโค้งหลังคานี่ค่ะไม่มีแตกค่ะ เรียกว่าหล่อพร้อมใช้งานกันทุกระบบสำหรับตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ท่านใดที่มองหากันอยู่นะคะสำหรับ เอ ที ห้าห้าสองศูนย์ ห้าสิบสอง แรง หน้าร้านมีสินค้าเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ ชมกันอย่างใกล้ๆค่ะ หลายๆท่านอาจไม่สะดวกมาหน้าร้านเนาะ สามารถจองจบกลางอากาศได้เลยนะคะ ปิ่นพยายามจะให้ชมกันอย่างใกล้ๆ ดูด้านท้ายนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ พี ที โอ พร้อมปั่นนะคะ เกาะตัวโรตารี่ตัดหญ้านะคะ ใส่ตัวสูบน้ำ ใส่เครื่องพ่นยาได้เลยนะ เช็คเรียบร้อยค่ะ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคะสำหรับตัวนี้นะ ไฟสองผานใส่ให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะสำหรับ อิเซกิ เอ ที ห้าห้าสองศูนย์ คันนี้ ห้าสิบสอง แรงนะคะ จากค่าย อิเซกิ Made in Japan ค่ะ หล่อๆแบบนี้นะคะ พร้อมใบมีดดันดิน่าแล้วก็ผานไถใหม่ ราคาเพียง สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ถูกใจสภาพเรื่องราคาเราคุยกันได้ เดี๋ยวเรามาชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันนะคะ เรียกว่าสวยสมบูรณ์แล้วก็พร้อมใช้งานมากๆนะคะ นี่ค่ะ ชมเครื่องยนต์กันอย่างใกล้ๆ ตัวนี้สีสันสวยเดิมมากๆเลยนะคะ ตัวเครื่องไม่มีรอยแกะรอยถอดนะ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคะ สภาพสวยมากๆนะคะสำหรับ เอ ที ห้าห้าสองศูนย์ คันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ชมกันอย่างใกล้ๆเลยนะคะ หลายๆท่านอาจไม่สะดวกมาหน้าร้านเนาะ สามารถจองจบกลางอากาศได้เลยนะคะ ตัวนี้สภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆ มาพร้อมกับชุดใบมีดดันดินหน้านะคะ ด้านหลังเราเกาะเป็นผานพวนใหม่ให้นะคะ อุปกรณ์หลังสามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมตามความต้องการใช้งานได้นะคะ นี่ค่ะ หล่อมากๆเลยตัวนี้นะ พี่น้ำเงินนำซับ เอ ที ห้าห้าสองศูนย์ นะคะ ห้าสิบสอง แรงม้า ชมกันอย่างใกล้ๆเลยนะคะ หล่อมากๆตัวนี้ ใส่ยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นด้วยนะคะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับ เอ ที ห้าห้าสองศูนย์ สัญชาติญี่ปุ่นนะคะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินนาและผานไถใหม่ หล่อๆพร้อมใช้ในราคาเพียง สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ถูกใจสภาพเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการส่งทั่วประเทศ แถมฟรีในระยะ สี่ร้อย กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ